สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากจักรวาล วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกความลับที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุด แต่หลายคนกลับมองข้าม นั่นคือป้ายทะเบียนรถยนต์ที่ติดตัวคุณไปทุกที่บนท้องถนน ทราบไหมครับว่าในศาสตร์แห่งตัวเลข ป้ายทะเบียนไม่ใช่แค่เครื่องหมายระบุตัวตน แต่มันคือยันต์เคลื่อนที่ที่ส่งผลต่อกระแสพลังงานของคุณโดยตรง พลังสั่นสะเทือนจากตัวเลขดึงดูดได้ทั้งโชคลาภความสำเร็จและความแคล้วคลาด การเลือกทะเบียนรถมงคลจึงเป็นศิลปะแห่งการปรับดวงชะตาให้พุ่งทะยาน เริ่มต้นง่ายๆที่ผลรวมครับ อยากรุ่งเรืองต้องมีเลข 9 สัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือจะเลข 5 ที่เสริมสติปัญญาและความสงบนิ่ง ให้ทุกการเดินทางราบรื่นไม่มีสะดุด มาต่อกันที่การจับคู่ตัวเลขครับ คู่เลข 24 หรือ 42 นี่แหละคือเมตตามหานิยม จะเจรจาธุรกิจหรือติดต่อประสานงานระหว่างเดินทางก็ง่ายดายเหมือนดีดนิ้ว ส่วนคู่เลข 15 จะช่วยเสริมบารมี ให้ผู้ใหญ่เอ็นดูและพร้อมสนับสนุนคุณ แต่ระวังนะครับ คู่เลขที่สร้างความร้อนรนหรือขัดแย้งต้องเลี่ยงให้ไกลเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ถ้าคุณอยากเปลี่ยนทุกเส้นทางให้กลายเป็นถนนแห่งความโชคดี อย่ารอช้า กดติดตามช่องเสียงจากจักรวาลไว้เลย มาร่วมยกระดับพลังงานชีวิตของคุณให้ดีขึ้นในทุกๆวันไปกับเราครับ